พูดหน้าเวทีแล้วว่าเขาต้องรวบรวมความกล้าเยอะไหมครับ ฉะนั้นยังไงปรบมือดังๆให้เขาหน่อยได้ไหมครับ
ได้
ขอเสียงปรบมือพี่เต่าด้วยครับ
พอดีเสียงแหบ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนชีวิตเราได้ครับ ผมภานุกิจสุพัฒนกุลเต่าครับ
ผู้
เริ่ม
ผู้เปิดโอกาสให้ครับ
ผู้เปิดโอกาสครับเพื่อนต้าครับ แล้วก็ผู้ train trainer ก็เป็นเพื่อนต้าแล้วก็น้องต๊อดครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เต่าเล่าแล้วกันครับว่าพี่เต่าเนี่ยปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่แล้วก็เข้ามาทำธุรกิจได้ยังไงครับ
ปัจจุบันผมเป็นพนักงานเขียนแบบตกแต่งภายในครับ
เอ้ย
บริษัท พี สี่ เก้า
เอ้ย
อยู่ตรงหลังสวนเนี่ยครับ
อืม
เงินเดือนก็เงินเดือนปัจจุบันก็พออยู่ได้ครับ พอที่จะใช้ใช้ชีวิตได้
เออ
แล้วเข้ามาทำโซได้ยังไงครับ
ถ้า
ตอนแรกแบบโดนชวนยากมากๆแล้วเคยไปฟังมากี่ครั้งแล้วอะไรเงี้ยแล้วทำไมมาทำที่นี่ครับ
อ๋อ เมื่อก่อนเมื่อเมื่อสักประมาณห้าปีที่แล้ว คือผมเป็นคนโคราชครับ ผมก็รู้จักธุรกิจเครือข่ายมาแต่ในทางลบ
อืม อืม
คือถูกชักชวน
อืม
ถูกเชิญชวน ถูกหลอก สารพัดทุกอย่างที่เขาเห็นตัวเราว่าเรามีเขาบนหัว เขาพาเราไป เขาก็แค่บอกเราว่า เฮ้ย มาดิ เดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าว
อืม
ไอเราก็ตอนนั้นยังเด็กก็คืออ้าวเลี้ยงกูเหรอ ไปเลย พอไปถึงจับผมยัดเข้าห้อง
<laughs>
แล้วเขาก็หายไปไหนไม่รู้ หายไปเลย
เออ
เสร็จ
อืม
แล้วผมก็นั่งข้างๆแบบเนี้ย แต่เยอะ แต่แบบนั่งแล้วเขาก็แบบหน้าตาเคร่งเครียดกันมากแบบไม่รู้จะตั้งใจอะไรกันนักหนา
อืม อืม <laughs>
แล้วเขาก็พอสักครู่ก็มีคนพูด แต่ผมนั่งนั่งข้างหลังนะครับ ผมเด็กหลังห้อง
อืม
อ่าเขาก็พูด พูดเสร็จ อะไรก็อากอากอะไรกันผมก็มึงเป็นอะไรกันเนี่ย
<laughs>
อะไรกัน เป็นอะไรกันของมึง
<laughs>
เออผมก็เลยแบบรู้สึกแบบ ตอนนั้นก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มาทำอะไรวะ แล้วไอเนี้ยมันคืออะไร
อืม อืม
ไม่มีใครบอก ไม่มีใครสอน
อืม
เอ่อไอตัวนั้นอ่ะ คือพี่แอมอ่ะ
ครับ
แล้วแล้วอ่าพี่ต้าชวนยังไงบ้างครับทางพี่เต่าเนี่ยตัดสินใจเข้ามาทำ
อ๋อ ก่อนหน้านั้นก็จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยเริ่ม เริ่มมีความคิดเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายในมุมมองใหม่ก็คือ ตัวเล็งดาว
อืม
ตัวเล็งดาวเนี่ยอันนี้ผมผมก็ยอมรับว่า เขาก็โอเค
อืม
ในระดับหนึ่ง แต่จุดที่ไม่สามารถทำให้ผมเติบโตได้
อืม
ก็คือ ก็คือทีมงานก็คือการที่เราเนี่ย สมัครเข้าไปแต่ว่า เทรนเนอร์ไม่มี
อืม
ระบบไม่มี
อืม
คือมันก็กลายเป็นเหมือนเดิมครับ
อืม
เพียงแต่ว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย แผนเนี้ย แผนธุรกิจแบบเนี้ย มันก็โอเคนะ
อืม
มันพอจะไปได้ ซึ่ง ตอนนั้นก็ก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมานิดนึง
อืม
แต่ก็ได้ล้มเลิกไป
อืม
จน ผมย้ายเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ ตอนนั้นเรียนคือเรียนจบแล้วก็กลับไปอยู่บ้าน
อืม
แล้วก็อยู่บ้านไม่ไหวก็กลับมาใหม่
อืม อืม
เพราะว่าที่บ้าน ที่บ้านไม่มีข้าวแล้ว ครับก็เลยกลับเข้ามาเมืองกรุงใหม่
แล้วอะไรครับทำให้พี่ตัดสินใจเข้ามาโซช็อตไหนครับที่พี่เขาชวนพี่
ช็อตที่ทางเพื่อนผมคุณต้าเนี่ยเขา เขารู้ว่าผมกลับเข้ามาปุ๊บเขาก็โทร เขาก็โทรหาผมว่าเฮ้ย แบบเฮ้ย กูจะพามึงไปรวย เอาละมึงมาแบบ มึงพากูไปรวยนะ กูรวยมาตลอดเลย รวยแต่เขือ
ครับ
ผมก็เลยเอาวะ อย่างน้อยก็ ลองดูเพราะว่าหนึ่งผมมีความรู้สึกว่า ความรู้สึกว่าไอ้เครือข่ายเนี้ยมันน่าจะมีอะไรที่ตอบโจทย์เราได้
อืม
ผมก็เลยไปหาเขา
อืม
นัดเจอกัน อ่าพอเจอแล้ว
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดี๋ยวอยากให้กระเถิบเข้ามาครับสักกระดึ๊บหนึ่งนะครับ ยังไงดีเจขอเพลงนิดนึง
เชิญครับเชิญครับ พี่น้องแฟนเพลง อ่า